Bitcoin คง sideway น่าเบื่ออยู่ในกรอบของ Triangle มา สามถึงสี่ วันติดต่อกันแล้ว แต่ความน่าเบื่อตรงนี้นะครับ จะตามมาด้วยความกลัวและความผันผวนที่รุนแรง คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตมุมมองของ Bitcoin และ Altcoin กับการล้างสภาพคล่องของ crypto และ Bitcoin จะเกิดอะไรขึ้นไปเตรียมตัวรับมือและวางแผนการเทรดกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to
สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปตีเคเรนโซเฮ้ย cryptocurrency อยู่นี่ประมาณที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตแนวโน้มของ Bitcoin กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเพื่อนๆเนาะผมก็ฝากไปเทรดกันที่ Bybit เพื่อให้กำลังใจผมเล็กๆน้อยๆเนาะและเป็นกระดานเทรดที่มีความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะได้รับโอกาสถึง สามสิบห้า USDT เพียงแค่เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับและทำให้ครบทั้ง สี่ ข้อนี้เนาะเพื่อนๆสามารถไปกดรับรางวัลได้ที่ศูนย์รางวัลได้เลยนะครับและล่าสุดครับ Bybit มีกิจกรรมการแข่งเทรด Thailand Crypto League เพื่อนๆสามารถมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้เนาะเงินรางวัลสูงกว่า สามหมื่น เหรียญเลยทีเดียวครับและที่สำคัญ Bybit เนาะเป็นกระดานเทรดที่มีความน่าเชื่อถือและแสดงถึงความโปร่งใสเท่านั้นยังไม่พอครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดแล้วครับเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆเปิดใจใช้งานการเทรดที่ Bybit กันดูครับและก่อนที่เพื่อนๆจะไปฟังมุมมองของผมเนี่ยผมก็ขอแค่คนละไลค์คนละเม้น Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อเพื่อนๆกดไลค์แล้วคอมเมนต์แล้วก็มาฟังมุมมองของผมกันเนาะเอาล่ะ Bitcoin ก็ค่อนข้าง sideway น่าเบื่ออยู่ในกรอบของ Triangle นะครับจริงๆวันนี้ผมก็ว่าจะไม่มาอัพคลิปแล้วเนาะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังไม่ได้เบรกผ่าน trend line ออกไปเลยเห็นไหมครับว่าจะมีช่วงที่ fake out ออกไปบ้างนะครับเพื่อไป test เส้นค่าเฉลี่ยใน time frame สี่ชั่วโมงที่โซนประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังคง sideway รับอยู่บริเวณช่วงแนวรับสำคัญในภาพ short term อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหลุดแน่นอนก็จะร่วงมาหาแนวรับสำคัญของ trend line ด้านล่างที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ใครที่รับความเสี่ยงได้มากเนี่ย Bitcoin เขาอาจจะวิ่ง sideway นะครับขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาและอาจจะเด้งขึ้นไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อรอการเลือกทาง ผมเองจริงๆเนี่ยให้แนวโน้มไปที่การ rebound นะ rebound ขึ้นไป test แนวต้านสำคัญนะครับด้านบน ซึ่งในการ rebound ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นการขึ้นไป test นะครับแนวต้านสำคัญจากการที่เราได้ร่วงลงมาก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยกำลังร่วงลงมาตามนะแสดงว่าการที่เราขึ้นไป rebound เนี่ยก็อาจจะยังไม่ผ่านในรอบแรก ผมก็เลยให้แนวโน้มไปที่การขึ้นไปเพื่อที่จะยังร่วงลงต่อไว้ก่อนนั่นเองนะครับซึ่ง target ต่อไปเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งมันเป็น pattern ในการเลือกทางเนาะสำหรับ Triangle เนี่ยผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเลือกทางไหนนะครับแสดงว่าใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็รอเพียงแค่สัญญาณการเบรกออกไปก่อนนะครับและกลับลงมา retest เพื่อนๆค่อยเข้าก็ได้นะครับแม้กระทั่งการเบรกขึ้นหรือเบรกลงนั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้องจับตาเราดูอย่างใกล้ชิด ส่วนสำหรับราคาไทยเองนะก็ยังเห็นว่าเขายังคง sideway อยู่นะแล้วก็คงอยู่ต่ำกว่าโซน volume profile นะครับเพื่อนๆอาจจะรอเขาเบรกเหนือโซน หกแสน หมื่นสองพัน ไปก่อนก็ได้ ก็ค่อยไปเข้าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสจะร่วงลงมา test ช่วงแนวรับสำคัญของแท่งเทียนเดิมนะครับที่ประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น รวมถึงจริงๆ เพื่อนๆก็ได้ขอเอาคอยหลายๆเหรียญมาเนาะซึ่งผมก็มองว่าเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ในกรอบ triangle นะครับอย่างเพื่อนๆได้ขอ DOT มานะครับในช่วงคลิปของเมื่อวานนี้เนาะก็จะเห็นว่าเขาก็ยังวิ่ง sideway อยู่ในกรอบ จนกว่าว่าเขาจะหลุด trend line นะเพื่อนๆลองเอาไปตี trend line ดูนะครับถ้าเขาหลุดเนี่ยเพื่อนๆใครที่เทรดอยู่อาจจะต้อง cut ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่ามันอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับและเส้นค่าเฉลี่ยก็ตัดกัน ซึ่งหลายๆเหรียญเนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงเนาะและสัญญาณการกลับตัวผมก็ยังไม่เห็น แสดงว่าผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมอง Bitcoin เป็นหลักนะครับผมก็จะมองว่า KDA เนี่ยค่อนข้างไม่สวยเลยนะในภาพ long term นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ายก low แล้วก็ high เนี่ยต่ำลงอยู่เสมอนะครับไม่สวยเลยและอีกทั้งช่วงปัจจุบันเนี่ยเป็นการหลุดช่วงแนวรับสำคัญช่วงนี้มาแล้วนะครับมีการขึ้นมา test รอบหนึ่งตรงนี้นะครับเห็นไหมก็ไม่ผ่านเป็นการร่วงหลุดแนวรับสำคัญของ trend line ในภาพใหญ่ๆเลยครับก็คือช่วงนี้หลุดลงมาแล้วนะครับถึงแม้จะขึ้นไปผมก็มองว่าไม่น่ารอดนะครับน่าจะร่วงลงต่อซะมากกว่านะครับนี้ก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันครับก็รวมไปถึง AAVE เองนะเพื่อนๆจะเห็นนะว่าเขาเนี่ยก็ยังคง sideway รอการเลือกทางเนาะถ้าเปิดดู time frame เล็กๆเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนครับว่าก็เตรียมเลือกทางนะครับก็รอดูแนวโน้มของ Bitcoin แล้วกันครับผมก็ยังไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัวนะเอาล่ะสรุปสำหรับ Bitcoin นะผมก็เลยมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะลงต่อเพียงแค่ผมไม่ดูว่านะครับเขาจะ break เป็นแนวโน้มขาขึ้นในภาพระยะสั้นเนี่ยไหวไหมนั่นเองครับเพื่อนๆก็ระมัดระวังในการเข้าเทรดเอาไว้แล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างเทรดยากมากๆครับแต่ในภาพ long term เนี่ยผมก็จะมองเป็นเหมือนมุมมองนี้เลยนะ ก็คือยังคงมองว่าจะลงต่อนะครับซึ่งผมยังแอบมองมุมนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวรวมถึงถึงแม้ว่าดอลลาร์เนี่ยหรือ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่าในช่วงนี้ข่าวของ crypto ของเราเนี่ยค่อนข้างดูไม่ดีเนาะแล้วผลกระทบเนี่ยของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะยังไม่จบก็ได้ผมก็เลยมองว่าอาจจะลงต่ออีกหรือเปล่าเนี่ยยังคงเป็นไปได้อยู่หรือสิ่งที่ดีที่สุดครับอาจจะเป็นการ ดี ซี เอ ก็ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยตาม เอ็น ยู พี แอล แล้วเนี่ยผมก็ได้โพสต์ในแฟนเพจของ feecrypto นะครับเอาไว้นะครับใน Facebook ซึ่ง เอ็น ยู พี แอล ของเราเนี่ยอยู่ในโซนสีน้ำเงินซึ่งบ่งบอกถึงช่วงที่อยู่ที่ช่วงที่ต่ำที่สุดนั่นเองครับเพื่อนๆอาจจะ ดี ซี เอ เอาก็ได้นะอาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ดูครับว่าจุดต่ำสุดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ตรงไหนเพียงแค่ว่าเราอยู่ในโซนนี้แล้วถ้าเปรียบเทียบกับ เอ็น ยู พี แอล นั่นเองครับและก็จะเห็นนะว่าสภาพคล่องของ Bitcoin เนี่ยโซนที่มีนัยสำคัญเนี่ยจะเป็นที่ช่วงประมาณ หมื่นแปดพัน จนถึง หมื่นเก้าพัน ก็จะเป็นการ break trend line ของผมพอดีนะครับก็จะเป็นมุมมองนี้เลยไอ้ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยเห็นไหมครับ หมื่นแปดพัน พอดีเลยเห็นไหมจะเป็นแนวต้านสำคัญพอดีรวมถึง หมื่นเก้าพัน เนี่ยก็จะเป็นแนวต้านสำคัญของ volume profile ด้วยเป็นการกลับขึ้นไป test bear flag อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ยังลงต่อได้อยู่นะครับตามสภาพคล่องของ Bitcoin Liquidity นั่นเองแต่ว่าโซนที่มีนัยสำคัญมากไปกว่าโซน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน เนี่ยมันอยู่โซนด้านล่างนะสิครับก็คือไอ้ช่วง หมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองอันนี้คือข้อมูลที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยวางแผนการเทรดนะอาจจะมองเป็นกรอบในการเทรดเอาไว้ก็ได้นะที่ประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วก็ประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์นั่นเองครับเอาละครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าข้อมูลของผมจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับดีใจได้ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะมากับผมและฝากไปเทรดกันที่ Bybit ด้วยนะครับเปิดใจใช้งานกันดูครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ